ที่พี่เตรียมไปเลย
ครับผ่านนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิง
เบอร์ครับ
อ่าบั้งไฟแอดเทวดาครับกำลังลงนมอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ
กินปีใจเข้าไป เบิ่งเลี้ยงยี่บ้านนี้เลี้ยงยี่ตกกันนะ
เรื่องที่มันเป็นวังขาวไล่ตัวนะ
ครับบอกบอกคุณสมมันนะ แล้วกระจายเข้าไป บาทนี้แผงสร้างยี่สิบสามสิบบาทนี้นับไปมันจะบาท แต่ก็เลยเป็นมาเอาทีละคนทีละคน
ยกให้เขาละบ่ เขาว่า
สามสิบบาทไป
ให้เขามาละบ่
โอ้ยอะไรนะบางรอดบางมือหาคนเดียวให้บางหนึ่ง เห็นมันไส้หัวออกเลยเลยอ่ะโอ้ยไส้หัวออกมันจะเลยหา
บ่ค่อยชนะครับ
ชนะตัวมันจะได้แปดสิบคนเลยมึง
บ่เลขอะไรเขาเลขห้าสิบมั้ง ห้าสิบแล้วฝั่งร่อน
เติมฝาขาวชั่วโมงท่าน ว่านน้าอะไรนั่นมันสองพันโต๊ะเอา โอ้ย
เอาไปได้บางร่อนมานี่ ตะกี้เนี่ยพาซ่าก็ดีประมาณสี่นาทีถึงไรโลกแน่นอน เออเอาไปรุ่น เพราะว่าแก้เรามันมันเลยแก้
จบละ ปล่อยให้เสียกัน ปล่อยให้เสียกันครับเสีย โอ้ยให้เสียกัน สามร้อยแปดสิบห้า
โอ้ย
เสียที่นี้ทำเสียเลย
โอ้ยเป็นเรื่องพลาดครับ
งานพลาดนะครับงานพลาด
อ่าเป็นทราบว่าดีที่ที่พ่อแก่เราเราในโลกเหมือนกันกำลังศึกษากรรมการกำลังศึกษากันว่าเอาว่าบุญเอาว่าบุญเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ขอหาดี พอแล้วไล่ลงเลย รวด ครับไปพี่แม่นเคยมาเห็นการตลาดกับไอ้นอนได้มาแจกให้รอนเร็วมันจะได้ซ่านะครับ
แอดเทวดาครับ
เคยมาเห็นครับมาเร็ว
ครับแจ้งให้พี่น้องรับทราบนะครับบั้งไฟของทีมงานเคยบังเห็นเงินสองหมื่นแปด กับทางกองคัสโนวาซิลิโคนนั่นเอามาขายได้เด้อล่ะเด้อ เพราะว่าเขาต้องเอามาอุดนะ อ่า บังไฟพันหูจักซื้อนั่นซื้อนี่มาเสียสังในละพี่เอ้ย
เอ้ยสวัสดีครับ วันนี้น้องฟ้าใสบ่มาน้องฟ้ามาแทนนะครับ
ว่าบางร่อนเอาวัตถุบาทว่าของโลกเลย
ครับพี่น้องที่กำเงิน ของเงี้ยน้องจากอำนาจ เอาไปขึ้นเพื่อนเด้อเอาไปขึ้นเพื่อนเด้อนะครับ
อันนี้ก็น้องฟ้าใสกันปะ ชื่อน้องฟ้าหรือน้องฟ้าใส น้องฟ้าใสนะครับน้องฟ้าใส
ครับขออนุญาตขออนุญาตท่าน
อ่าผู้หนึ่งนั่นไปโรงเรียน อันนี้อันนี้ผู้สองนะครับผมฟ้าใสหนึ่งไปโรงเรียนฟ้าใสสองมาแทนนะครับผมความสวยบ่ต่างกันนะครับหวานใจเทพกาโตะนะครับผมอ่ารอลุ้นรอเชียร์มองได้ลูกเลขได้ลูกมันนี่
กับพี่น้องขึ้นต้นแดงครับให้พี่ไอ้น้องถอยออกแค่นั้นเด้อ
สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมอ่ารอลุ้นรอเชียร์ไปทำกันครับกับน้องฟ้าใสครับ
บอกไม่บางนี้แจ้งพี่บอกน้องว่าถ้าว่าแตกเลยถอยออก
เราจะเริ่มสูงเข้ามานะครับ
นี่ก็
กับทำนองของออยอยู่ตรงไหนเนาะ
แอดเทวดานะครับ
อ่า
เทพประแดกนะครับตัวนี้อันนี้คือเทพประแดกนะครับ
กลับมาคุยกับ
ตรงข้างเทิงนี่เทพกาโตะนะครับผมเมื่อนามขีกันลินนะครับ
แอดเทวดา หนึ่งในสายยืนเทวดาแต่ว่าให้บนลงนะครับมีคนไหลลงนะครับ
แอดเทวดาหนึ่งในสายอึ่งไข่ครับ
เออ ทางเหน่งน้ำไทยกินน้ำหาลอยเด้อดิ บ่ได้ยินเขาว่า เออแล้วเอารับทราบ เฮ้ยอะไรสี่สิบไปไหน สี่สิบได้เงินใครกัน โอเคครับอ่ะเอาคุยกันนะครับคุยกันตลาดครับ น่าจะมีกับยายกรรมเหมือนบอนะครับยาวออกมาเรื่อยๆยายกรรม
คลิปนี้มอบให้ FC ชัยยานะครับเป็น FC ทาง
กับทั้งใช้หนองฮีนะครับถ้ามีบังไฟ
เอฟซีทาง YouTube ของลุงหลอด FC นะครับ
นำบังไฟเข้าร่วมแข่งขันอยากจะชนหางครับ
อ่าเพิ่นมักเบิ้งแอดเทวดาเพิ่นเป็น FC แอดเทวดาบางใดบางนั้นนะครับ
โลเบิร์ดสายควันกะแจ้งเด้อใช้หนองฮี
เดี๋ยวลุงหลอดกระทายคลิปบางนี้นะครับให้มอบให้เป็น
ครับม้วนปัจจรัตม้วนปัจเจริญมุนี
อ่า อ่า
ครับสนใจกับชนหางได้นะครับกับโลเบิร์ดสายควัน
ของขวัญให้กับอ่า FC ชัยยา ชัยยาครับนะครับผมอ่ะ
เออสีไฟแล้วเด้อโลเบิร์ดสาย
เทพปลาแดกนะครับผมวันนี้ครับมาพอพี่พอน้องนะครับทีมงานแอดเทวดานะครับเป็นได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 
ครับไปเวลาสี่สิบวิท่านสี่สิบวินะ
เป็นไดมื้อนี้ครับเป็นได นี่เลยครับผม
ห้าผ่านไป
อ่า ลุงหลอดเสียเสียน้ำบ่ได้ว่าสุดแล้วนะครับ <laughs> สมคิดการพอเอาไปกินเบิดแล้วนะครับผมอ่า
สิบ ผ่านไป ยี่สิบผ่าน ยี่สิบห้าผ่าน อนุญาต แอดเทวดา ขึ้นสูงสูง
แอดเทวดาครับ
ลงช้าช้า ทำคะแนนได้หลาย ขอจำเริญ จง โชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไป ไปลูกไปหมุนแต่ต้อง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  ที่นี่เลย ที่นี่เลย สุดยอดเลยครับสุดยอด โอ้โหครับ หมุนลุยลุยขึ้นออกจากตองเลยนะครับ สุดยอดมากๆแล้วนะครับผม อ่าขึ้นมาเบิ้งข้อลอยวิกันครับ
การเดินทางดีมาก
อ่าเขาเมฆนะครับ
กับพี่น้อง
เขาเมฆไปรีบเลยนะครับ
เสียงดังปักพี่น้องได้ยินคือผมบอนะครับ จ้าว่ามันสิตกผมใส่หัวไผละต้นนั้น ครับเถื่อนมันหลุดไปออดหลอด
เทียนรุดไปอ่อนหลอดอ่ะรอลุ้นกันไปนะครับว่าเป็นทางใด
แล้วก็ฟังทางใช้มีค่ากะที่หางออกกันใส่น้อยๆนะครับ
วางหางเรียบร้อย
วางหางเรียบร้อย
ยังบ่ทันถนัดไปทันเด้อ คุณมุ่งคุณมุ่งอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ทางกุ้งก้อยกุ้งก้อยออกมาให้เราเห็นหรอกครับ
เสียตา
ต่อไป
ครับใจหัวเดินเบาๆ
ใช่ว่าโยกตีเดินเบาๆนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับผม
ต้องพอดีเนาะ แล้วก็
ไปไปขอกินอึ่งไข่ไปไป
แล้วก็พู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 คือกัน
โอ้ย
หัวมันคือเดิน
เออห้าสิบหกสิบบุญบังนี่
เห็นแต่ทั้งแทงแล้วบ่เดิน
ร้อยห้าสิบผ่านไปนะครับผมนะ หาจากหันลงมาอีกก็ได้อ่าอีกสองร้อยก็ได้เกือบแล้วแล้วเราดูต่อไปนะครับ
ยางยาง
เบา แอ๊ดเทวดา
ควันติดบางๆครับเบานะครับผมอ่ารอรุ่นเลขสี่ร้อยเลยนะครับตอนนี้
พี่น้องคนสนใจได้ทันเด้อตรงตรงท่านเองตามเบาชัดเจนแล้วนะครับ
ถึงของ
ขาวแจ้งเลยนะครับนี่
คุมพันคุมพัน
เบาครับเบาเบา
เบานะครับเห็นชัดเจนแต่เบานะครับผมอ่ะ
ดูกันไปเรื่อย
นี่นี่มันจะมี เห็นจุดโตนะครับเด้อมันกลุ่มควันทุน
สี่แงนข้อตั้งเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ เห็นเห็นเป็นโต๊ะ
เห็นขอควันครับขอควันอยู่นี่นะครับ
เห็น
เบานะครับเห็นแต่เบานะครับ
เห็นเป็นโตแต่เบานะครับ
ๆดูกันไปเรื่อย
อืม กับเวลาตอนนี้ กับเวลาในตอนนี้สี่นาทีผ่านไป
สี่นาทีผ่านไปครับ สองร้อยสี่สิบผ่านไปนะครับ
เบา
อีกร้อยหกสิบใบมากนะครับผม
คอยยกคอยหมุน คอยยกคอยเบียดเขาควันไป ให้ความสนใจนั้นท่าน
ๆครับ
นาฬิกาเดินไปเรื่อยๆเดินขึ้น หางบั้งไฟถอยมา เรื่อยๆเช่นกัน จากนั้นลงมาอีกร้อยยี่สิบ สามสิบถึงจะได้ตังค์
สองเจ็ดศูนย์ผ่านไป
กลับดูกันด้วย สามร้อยผ่านไปให้ความสนใจด้วย
ดูดีๆ ดูครับ
ครับ
ควันกลางแจ้งทันเบิ้งเด้อท่านเด้อ
ครับตอนนี้ได้ สามร้อยกับยี่สิบนะครับ
กลับไปความสนใจความสนใจ
ไปหาหมองไปเร็วตากล้องเร็ว
ครับจากนั้นลงมาอีกหกสิบ ครับพี่น้องเฟ้นพันแด่นะครับ อ่ะบังไฟบังนี่ สี่ โมง
ท่อใด
เออ หาผัวเอ้ยรับมุกกับบ่ได้
รับอยู่ครับผมกับเบิ้งสังเกตอยู่
ครับ
มันตื่น
ซี่เท่าไหร่
เบานะครับ
เบานะครับ
ก็ผมไม่บางนี่แจ้งพี่บอกน้องว่าสี่ร้อยบอบอบอแตะไปไม่ต่ำเด้อ นะ สี่ร้อยบอแตะไปไม่ต่ำนะครับคำว่าต่ำนั่น พูนละต้นย่างต้นพุ่นนะครับ
หกสิบแล้ว
ครับ
ครับมาถึงพักลางๆเนี่ยมันก็จะเริ่มปิวไปหนานะครับมองแก้มๆที่อยู่เหนือเส้นดำทึบนะครับ
ครับเจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบผ่านไปแล้ว
นะสรุปแล้วคือสี่ร้อยบนแตะพื้นนะครับ
สี่ร้อยบนแต่พื้น
ครับตอนนี้ได้แปดได้แปดสิบแล้วนะครับ
เจี๊ยบ แปดสิบผ่านไป
มาหอดสักพักหนึ่งระยะนี้หลายๆบ้างนะครับมันจะไปไปนาเรื่อยๆครับ
กับมีคนดีนะ
สี่ร้อยผ่านไป
ยังทำเวลานะครับ
ยังทำเวลานะครับ
ตามลงมา
ตามลงมาเติม
เติม สี่ร้อยสิบคะแนน
สี่ร้อยสิบคะแนนหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ